วันนี้ต้องบอกว่ายินดีและเป็นเกียรติมากๆนะคะ ที่จะได้กล่าวต้อนรับทุกๆท่าน เข้าสู่งาน TMF Power for Change สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคมค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ดิฉันใคร่ขอกราบเรียนเชิญ ดรธนกรศรีสุขใส ท่านผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ขึ้นกล่าวรายงานในวันนี้ขอเรียนเชิญบนบนเวทีเลยค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ทุกปีนะครับเราก็มีกิจกรรมในการส่งเสริมการมีส่วนร่วม ของภาคประชาสังคมของภาคีเครือข่ายของพี่น้องประชาชน ปีนี้นะครับเรา จัดมาแล้ว นะครับสามเวที นะครับในภาคใต้นะครับ เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน นะครับที่ผ่านมานะครับภาคเหนือที่จังหวัดเชียงราย นะครับเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม นะครับและที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุดรธานี เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม นะครับวัตถุประสงค์ในการลงไปในแต่ละพื้นที่ก็ หนึ่งก็นำภารกิจของกองทุนไปบอกกล่าว ว่าวันนี้มีกองทุน กองทุนทำอะไร กองทุนต้องการส่งเสริมการผลิตสื่อที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์ ต้องการให้ความรู้ในเรื่องของทักษะการรู้เท่าทันสื่อ นะครับไปเปิดรับฟังความคิดเห็น นะครับว่าเขาอยากจะเห็นสื่อเป็นแบบไหนและจะมีส่วนร่วมได้อย่างไร และสุดท้ายเราก็ไปสานสัมพันธ์ในการที่จะทำให้เกิดเป็นเครือข่ายขึ้นมาในการที่จะได้ขับเคลื่อนภารกิจเพราะฉะนั้นความ คิดเห็นและข้อเสนอแนะของทุกท่านนะครับทั้งที่อยู่ในห้องประชุม และที่อยู่ทางออนไลน์นะครับก็จะเป็นประโยชน์ ซึ่งกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์โดยสำนักงานจะเป็นผู้ที่สรุปนะครับรายงานและทำข้อเสนอแนะเชิงนโยบายเพื่อนำเสนอผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไป นะครับวันนี้ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับและขอกราบ ขอบพระคุณท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมท่านกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านนะครับหวังว่าเราจะได้ขับเคลื่อนภารกิจที่สร้างสรรค์นี้ร่วมกันอย่างยั่งยืนต่อไปครับกราบขอบพระคุณมากครับ
เอาละค่ะในลำดับถัดไปนะคะดิฉันใครขอกราบเรียนเชิญท่านประธานนะคะกล่าวเปิดงานและปาฐกถาพิเศษในหัวข้อที่ชื่อว่าการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์กับการมีส่วนร่วมของประชาชนขอกราบเรียนเชิญดรยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรมประธานอนุกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ตั้งขึ้นมาเพื่อ ให้ทุกคนได้เข้ามามีส่วนร่วม ทั้งร่วมคิดร่วมทำ ร่วมขับเคลื่อนไปด้วยกันมิได้เป็นของคนใดคนหนึ่ง ปีนี้ก้าวเข้าสู่ปีที่เจ็ดที่เราจะมีการให้ทุนสนับสนุนในการทำสื่อ ก็จะเห็นว่ารูปแบบของการให้ทุนเนี่ยนับตั้งแต่ปีแรกจนถึงปัจจุบันมีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ทุกๆคนเข้ามามีส่วนร่วมในการเรื่องของข้อเสนอแนะ เราจะขับเคลื่อนไปอย่างไรเราจะทำงานกันอย่างไรดังนั้นเวทีตรงนี้ไม่ใช่เป็นเวทีเพื่อทำให้เราก็จบแต่เป็นเวทีเพื่อขับเคลื่อนในอนาคตต่อไปเรื่อยๆให้มีการพัฒนาการขึ้นไปในทุกๆระดับ เรื่อยไปกรรมการที่ท่านได้กรุณาให้เวลามานั่งตรงนี้ท่านก็จะได้มีแนวความคิดที่จะนำเสนอให้กับพวกเราที่จะชี้แนะแนวทางสำนักงานกองทุนเองเนี่ยเรามีสำนักงานที่เปิดที่จะรับฟังท่านเดินเข้ามาเถอะค่ะเดินมาสอบถามเดินมาให้เราเป็นพี่เลี้ยงได้หมดอันนั้นเป็นสิ่งที่ดีและเราต้องการเราเปิดให้ทุนในเรื่องของการสร้างการมีส่วนร่วมนั่นหมายความว่ากองทุนให้ความสำคัญกับทุกๆคนให้ความสำคัญกับเครือข่ายท่านเริ่มต้นเข้ามาทำงานกับเราแม้จะเล็กๆน้อยๆทำเวทีร่วมกันถือก็ถือว่าท่านมีส่วนร่วมแล้วนะเพราะฉะนั้นก็คาดหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าในอนาคตเนี่ยเราจะเห็นสื่อดีๆที่จะ เปลี่ยนแปลงสังคมอย่างแท้จริงนะคะ ก็ในโอกาสนี้ก็ขอเปิดนะคะ งานเวทีส่งเสริมการมีส่วนร่วมนะคะของประชาชน ห้า ภูมิภาคนะคะ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บัดนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ให้เล่าให้ฟังสักนิดนึงค่ะว่าการที่เราไปได้สามภูมิภาค
ครับ
ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคตะวันออกเนี่ย แต่ละภูมิภาคเนี่ยเขามีมุมมองข้อเสนอแนะที่เหมือนหรือว่าแตกต่างกันยังไงเล่าให้ฟังสักนิดนึงได้ไหมคะ
โอเค ก็เล่าให้ฟังตรงนี้ว่าวิธีการเก็บข้อมูลของเรามีสองแบบ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแบบที่หนึ่งคือข้อมูลเชิงคุณภาพเนี่ยก็คือประเด็นซึ่งเขาเสนอบนเวทีนะครับโดยเฉพาะที่เราจัดให้มีห้องย่อยสามห้องในช่วงบ่าย
อ่า
นะครับข้อมูลประเด็นเชิงคุณภาพแบบนี้ก็ทางเจ้าหน้าที่เราเนี่ยก็ take note นะครับจด
ค่ะ
แล้วก็มาจัดหมวดหมู่
อืม
นะครับส่วนอีกแบบหนึ่งเราเก็บข้อมูลเชิงปริมาณก็มีแบบสอบถาม
ค่ะ
นะครับที่ตั้งเป็นหัวข้อคำถามแล้วก็ให้เขาไปตอบทางภาคใต้เนี่ยเน้นในเรื่องว่าอยากให้กองทุนเนี่ยให้ความสำคัญกับภารกิจในเรื่องของ การเฝ้าระวัง
โอ้ ใช่เลย
แปลว่าสื่อที่ไม่เหมาะสมไม่ ปลอดภัยไม่สร้างสรรค์ในพื้นที่ภาคใต้นี้เยอะมาก
ค่ะ
เขาต้องการให้เน้นในเรื่องของภารกิจการเฝ้าระวังเรื่องที่หนึ่ง
อืม
เรื่องที่สองเนี่ย เราก็รับเสียงพี่น้องทางใต้เลยว่าแหมอยากมีส่วนร่วมแต่ว่า ปีหนึ่งมาครั้งหนึ่งมาแล้วก็เออหายไปเลย
อ๋อ
แล้วมาแล้วเนี่ย ไม่ต้องไปเจอที่โรงแรมนะไม่ลงไปอยู่ในพื้นที่ไปดูที่เขาทำ
พื้นที่เลยเนาะค่ะ
เหมือนที่เราไปที่กระบี่ล่าสุดนี้ที่เราไปกระบี่
ค่ะค่ะ อืม
อันนั้นก็เป็นหนึ่งในข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์แล้วก็
โอ้
เเราจะนำมาปรับปรุงการทำงาน
ค่ะ เหนือ
ภาคเหนือก็จะมีนะครับคนที่มาสะท้อนมากๆนะครับก็คือเป็นเคยเป็นผู้รับทุนเรา
ค่ะ
นะครับแล้วเขาทำสื่อสื่อดั้งเดิมสื่อหลัก
อื ม
ทำสถานีวิทยุ
ค่ะ
นะครับแล้วก็สถานีวิทยุเขาก็ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จเหมือนเป็นต้นแบบ
ค่ะ
นะครับพักหลังเนี่ยเขาก็ไม่ได้ขอทุนแล้วก็ขอครั้งแรกนะครับแล้วก็ไปขยายผล
อืม
คือเขาเนี่ยเอาไปสร้างเขาเรียกว่าเหมือนกับผู้นำทางการสื่อสารหรือนักการสื่อสารในชุมชนเขาประสบความสำเร็จอีสานเนี่ยมีความหลากหลายมาก
ค่ะ
นะอีสานเนี่ยเฉพาะภาคีเครือข่ายซึ่งเราเชิญมาเนี่ย ต้องเรียกว่าเขาเป็นผู้นำชุมชนผู้นำองค์กร
อืม
ผู้นำในการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ นะครับแล้วเขาตกผลึกจากการทำงานของเขา
ค่ะ
นะครับเขาเป็นเครือข่ายที่ดีมาก
เลย
อีสานเนี่ยก็พร้อมที่จะต่อยอดไปกับเราเขาอยากเห็นการขับเคลื่อนการเชื่อมโยงนะครับโนดต่างๆของเราเนี่ยหรือภาคีเครือข่ายของเราซึ่งทำงานอยู่แล้วเนี่ยให้สามารถรวมตัวกันเข้มแข็งมากขึ้น
ค่ะ
แต่ทุกพื้นที่เนี่ยคือมีข้อเสนอตรงกันอันหนึ่ง
ค่ะ
นะครับก็คือ ขอให้กิจกรรมเราทำต่อเนื่อง เวทีการมีส่วนร่วมของประชาชนที่กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์จัดขึ้นวันนี้นะครับก็ เป็นเวทีสุดท้ายนะครับซึ่งเอา พื้นที่เป้าหมายคือพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลและพื้นที่ภาคกลางทั้งหมดนะครับภาคตะวันตกภาคตะวันออกนะครับมาร่วมด้วยนะครับซึ่ง ผู้เข้าร่วมหลักก็เป็นผู้เข้าร่วมทางออนไลน์ซึ่งวันนี้น่าดีใจมากว่ามีผู้เข้าร่วมห้าร้อยกว่าท่านนะครับผ่านระบบซูมแล้วก็อีกประมาณร้อยท่านนะครับในห้องประชุม นะครับก็ถือว่าเป็นเวทีในการออกไปหนึ่งเนี่ยไปประชาสัมพันธ์ภารกิจของกองทุนนะครับไปเผยแพร่องค์ความรู้เกี่ยวกับสื่อ ปลอดภัยและสร้างสรรค์แล้วก็ไปสร้างเครือข่าย นะครับไป หาพันธมิตรในการที่จะทำงานร่วมกัน นะครับซึ่งถือว่า เราก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากนะครับแล้วก็การที่เราไปรับฟังความคิดเห็นไป เปิดพื้นที่นะครับให้ ผู้มีส่วนได้เสียเนี่ยได้ สะท้อนนะครับความเรียกร้องต้องการหรือข้อเสนอแนะต่างๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นประโยชน์มากและกองทุนจะนำมารวบรวมสรุปนะครับแล้วก็จัดทำเป็นรายงานรวมถึงมากำหนดเป็นแนวทางในการทำงานแล้วก็นำเสนอแนะ นำเสนอเป็นข้อเสนอแนะเชิงนโยบายต่อคณะกรรมการกองทุนต่อไปครับ
ทุกวันนี้หลายคนมีโอกาสที่จะเป็นสื่อเองนะครับแต่ว่าวันนี้ที่ได้เห็นคนที่ได้มาร่วมเนี่ยก็คือเอ่อเป็นเด็ก เอ่อเป็นกลุ่มเยาวชนเป็นกลุ่มที่ทำการเอ่อ ทำสื่อท่องเที่ยวในท้องถิ่นรวมไปถึงกลุ่ม แอล จี บี ที คิว คือแต่ละคนมีประเด็นที่ต้องการที่จะนำเสนอส่งเสริมสนับสนุนอยู่แล้วแล้วก็มีหลายคนทีเดียวที่ขับเคลื่อนด้วยตัวเองอย่างมีบางท่านก็เป็น follower หลักหมื่นหลักแสนซึ่งผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดี การที่กองทุนจะทำภารกิจด้วยตัวเองลำพังโดยที่ไม่ได้สานประโยชน์กับทางกองทุนคงจะเป็นเรื่องที่เดินหน้าได้ยากเพราะว่าเขามีฐานมีต้นทุนเดิมอยู่แล้วเพียงแต่ว่า ฐานเดิมต้นทุนเดิมที่ทำมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือทำด้วยใจรักทำด้วยวิชาชีพทำด้วยอาชีพที่มีอยู่ถ้าได้มาต่อยอดนะครับเข้าถึงกองทุนก็จะมีโอกาสในการที่จะทำให้เนื้อหาดีๆ สิ่งที่ต้องการที่จะส่งเสริมนั้นเข้าถึงประโยชน์ให้กับประชาชนมากขึ้น มองว่าเวทีนี้เป็นเวทีที่ดีนะครับที่ บางคนนะครับทำทำเพจเลี้ยงลูกทำเพจท่องเที่ยวทำเพจเรื่อง แอล จี บี ที เขาต้องการส่งเสริมอยู่แล้วเขาอาจจะไม่ได้เริ่มต้นจากการที่เขาได้สตังค์เลยแต่เขามีจิตสาธารณะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นทำยังไงให้เขาอยู่รอดได้อยู่ได้อย่างแข็งแรงโดยที่มีรายได้มีเงินสนับสนุนมีส่วนในการส่งเสริมเขาครับ